ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง สิบสอง เลสหลวงพ่อรวย วัดตะโก เลสหลวงพ่อรวยที่สร้างระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโก แห่งวัดตะโก ตำบล ดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้สร้าง ตำนานวัตถุมงคล สร้อยข้อมือ เลส ไว้ให้กับลูกหลานชาวอยุธยา เมืองกรุงเก่า เลสหลวงพ่อรวยถือได้ว่า เป็นวัตถุมงคล ที่สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก โดย หลวงพ่อรวยวัดตะโก จึงถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดวัตถุมงคล และยังคงเป็นตำนานตลอดไป สิบสอง เลสหลวงพ่อรวย วัดตะโกนั้น สร้างครั้งแรก คือในปีพศ สองพัน ห้าร้อย สามสิบเจ็ด จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถือได้ว่า เป็นสร้อยเลสข้อมือในยุคแรกๆ และในบางรุ่นนั้น ปัจจุบันหาได้ ยากยิ่งนัก ส่วนหลังจากปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ยังมีการสร้างเลสของหลวงพ่อรวย มาอีกหลายต่อหลายรุ่น แต่ที่ Tee Review มากล่าวนี้ ก็คือเป็นเลสที่สร้างระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีจำนวน สิบสอง เลส ด้วยกันคือ หนึ่ง เลสหลวงพ่อรวยรุ่นแรก เลสในตำนาน หากเราจะนับ ที่เป็นตำนาน ก็ต้องยกให้สร้อยข้อมือ เลสหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นแรก สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันหายากมากๆ เป็นอันว่า เรามาชมกันเลยครับ เลสรุ่นนี้จำนวนการสร้างเป็นเนื้อเงินจำนวน สองร้อยแปด เส้นเท่านั้น สอง เลสหลวงพ่อรวยรุ่นที่สอง สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นับได้ว่า จัดสร้างห่างจากรุ่นแรกพอสมควร ถือได้ว่า เป็นเลส รุ่นที่สองของหลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโก สาม เลสหลวงพ่อรวย ไตรมาส สี่สิบ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ไตรมาส สี่สิบ ถือเป็นรุ่นที่สาม ซึ่งปีนี้นั้นได้จัดสร้าง เป็นวาระปลุกเสก ไตรมาส เป็นรุ่นแรกเลยทีเดียว ที่สำคัญมีการจัดสร้าง หัวเลสเนื้อทองคำเป็นครั้งแรกอีกด้วย และแน่นอนครับ รุ่นนี้ค่อนข้างหายากและราคาแพงเอามากๆเสียด้วย สี่ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ห้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หก สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เจ็ด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แปด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เก้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิบ เลสหลวงพ่อรวย ไตรมาส สี่สิบแปดทับแปดสิบสี่ สร้อยข้อมือ เลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำหรับรุ่นนี้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ ยกให้เป็นเลส รุ่นที่นิยมมากที่สุด คือรุ่นไตรมาส สี่สิบแปด เนื่องจากหลวงพ่อรวยมีอายุครบวาระเจ็ดรอบ คือ แปดสิบสี่ ปี จึงเป็น รุ่นฉลองวาระครบเจ็ดรอบนั่นเอง ส่วนการเล่นหาราคานั้น ก็หาเช่า ราคาในการเช่านั้นก็แพงพอสมควร สิบเอ็ด เลสหลวงพ่อรวย ไตรมาส สี่สิบเก้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ออกแบบมาเป็นรูป เหมือน หลวงพ่อนั่งเต็มองค์ และรุ่นนี้ก็สวยมากๆด้วยนะครับ สิบสอง เลสหลวงพ่อรวยปีห้าศูนย์ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ รุ่นนี้ น่าจะมีกระแส ขององค์ท้าวจตุคาม รามเทพ อยู่ด้วย ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นกำลังเป็นที่นิยมในเรื่องของจตุคามรามเทพ สำหรับสร้อยข้อมือหรือเลสหลวงพ่อรวยนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของวัตถุมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองกรุงเก่าซึ่งนิยมกันมากสำหรับชาวอยุธยา และความเข้มขลังขยายตัวออกไปจนทั่วประเทศ ครับจากอันดับที่กล่าวมานั้น เป็นการรวบรวมเลสที่หลวงพ่อรวย จัดสร้างขึ้นมา จำนวน ทั้งหมด สิบสอง เลสตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ Tee Review ได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ครับก็ไว้พบกับเรื่องเล่าเรื่องต่อไปกับ Tee Review สำหรับเรื่องเล่าวันนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังและไว้พบกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ